บ้านเลขที่มงคลนะคะอยู่แล้วรวย พร้อมวิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่ค่ะ ว่ากันว่าบ้านเลขที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ เพราะต่อให้บ้านตั้งอยู่ทำเลดีแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าฮวงจุ้ยไม่ดีแล้วก็อาจทำให้ผู้อยู่อาศัย พบเจอแต่ความโชคร้ายมากกว่าความโชคดีค่ะ วิธีคำนวณผลรวมบ้านเลขที่นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการนำบ้านเลขที่ทั้งหมดมาบวกกันค่ะ กระทั่งเหลือตัวเลขเพียงหนึ่งหลัก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บ้านเลขที่ หนึ่งสองหนึ่งทับหนึ่งสองหนึ่ง ก็นำเลขทะเบียนทั้งหมดมาบวกกันค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ แปด จากนั้นนำตัวเลขหลักเดียวที่ได้ไปอ่านตามความหมายกันค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งเป็นเลขที่สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ ความเป็นผู้นำ ความคิดสร้างสรรค์ ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าคนนายคนหรือทำงานด้านการบริหารจัดการ จะส่งเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ งานประเภทซื้อมาขายไป งานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ความทันสมัย หรืองานประเภทที่ต้องอัปเดตเรื่อยๆ ต้องนำเทรนอยู่ตลอดก็โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าว ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแก้เคล็ดบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการหาเฟอร์นิเจอร์หรือข้าวของเครื่องใช้โทนสีฟ้าอ่อน สีม่วงอ่อนๆ มาลดทอนพลังธาตุไฟของหมายเลขหนึ่งค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับสองนะคะ หมายเลขสองเป็นเลขที่สื่อถึงความกลมเกลียวผสมผสาน เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยทำงานบริการทุกแขนง อาทิท่องเที่ยว เดินทาง ขนส่ง ร้านอาหาร นายหน้า หรืองานที่ต้องพบปะผู้คนมากๆ เข้าสังคมบ่อยๆ ต้องใช้วาทศิลป์ ความละอ่อนละม่อม หรือใจบริการ จะยิ่งส่งเสริมให้หน้าที่การงานเต็มไปด้วยความราบรื่น ปราศจากอุปสรรคปัญหา วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าว ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแก้เคล็ดบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการขุดบ่อน้ำไว้ทางซ้ายมือของบ้าน หรือตั้งตู้ปลาแทนก็ได้ค่ะ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขในทุกๆด้านค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับสามค่ะ หมายเลขสามเป็นเลขที่สื่อถึงความอดทน ความขยันขันแข็ง ความมีระเบียบวินัย ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยทำงานใช้แรงงาน งานโรงงาน งานฝีมือ หรืองานที่ต้องการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ จะให้ผลในทางที่ดีต่อหน้าที่การงานมากๆค่ะ นอกจากงานดังกล่าวแล้วนะคะ งานที่เหมาะสมอื่นๆได้แก่ งานที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม โลหะเครื่องจักรกล อุปกรณ์ออกกำลังกาย ฟิตเนส ทหาร ตำรวจค่ะ วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าว ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแก้เคล็ดบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการปลูกต้นไม้ใหญ่ภายในบ้านเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ลดทอนพลังงานด้านลบซึ่งมาจากหมายเลขสามค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับสี่นะคะ หมายเลขสี่เป็นเลขที่สื่อถึงปฏิภาณไหวพริบ ความฉลาดหลักแหลม การเรียนรู้ไว ตัดสินใจเร็ว ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยทำงานติดต่อสื่อสาร งานที่ต้องใช้ทักษะเจรจาต่อรอง หรืองานที่ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเยอะๆนะคะ จะถูกโฉลกเป็นอย่างมาก ช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานในทางที่ดี นอกจากนี้นะคะ ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับของสะสม งานด้านหนังสือค่ะ วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าวก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแก้เคล็ดบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการปลูกไม้ดอกรอบๆบริเวณบ้าน เพิ่มพลังฮวงจุ้ยด้านสติปัญญาค่ะ เพิ่มความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับห้านะคะ หมายเลขห้าเป็นเลขที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ บารมี ลาภยศสรรเสริญ ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยทำงานที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นอยู่เนืองๆ จะส่งเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีค่ะ งานที่ต้องช่วยเหลือผู้คนได้แก่ ครูอาจารย์ นักวิจัย แพทย์ พยาบาล เภสัชกร นักกฎหมาย ทนายความ ผู้พิพากษา ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรเกี่ยวข้องกับงานธุรกิจสีเทา อบายมุขหรือว่างานกลางคืนค่ะ วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าว ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแก้ไขบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการประพฤติในทางที่ชอบ ปฏิบัติตามความเชื่อ เพื่อส่งเสริมพลังบวกภายในบ้าน ให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับหกนะคะ เลขหกเป็นหมายเลขที่สื่อถึงความสวยงาม ความมีเสน่ห์ ความสะดวกสบาย ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยประกอบธุรกิจส่วนตัว ประกอบอาชีพเกี่ยวกับงานศิลป์หรือว่าด้านความสวยความงาม ของสวยๆงามๆ จะถูกโฉลกต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็เป็นอาชีพค้าขาย อาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆ อาชีพ entertain สร้างความสุขให้กับผู้อื่นค่ะ วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าว ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแก้เคล็ดบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการปลูกดอกไม้สีสันสวยงามบริเวณบ้านค่ะ สร้างบรรยากาศรอบบ้านให้สวยงาม ลดทอนพลังงานด้านลบค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดเป็นเลขที่สื่อถึงการต่อสู้ต่ออุปสรรค การรักษาสัจจะ มีความวิริยะอุตสาหะ ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยทำงานที่ต้องอาศัยความอดทนเยอะๆ หรืองานที่ดีเทลเยอะๆหน่อย จะดีต่อหน้าที่การงานเป็นอย่างมากค่ะ อาทิเกษตรกรรม ชาวไร่ชาวสวน ขายต้นไม้ขายที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ งานคลังสินค้า หรืองานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ อยู่มิดติดบ้านก็ดีค่ะ วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัย จะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าวก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแก้เคล็ดบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการหมั่นดูแลเครื่องใช้ในบ้าน สิ่งใดที่ชำรุดให้นำไปซ่อมนะคะ ไม่ควรเก็บไว้ให้เกิดพลังงานด้านลบค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับแปดนะคะ หมายเลขแปดเป็นเลขที่สื่อถึงความเฉลียวฉลาด ความเป็นอยู่ ความกล้าได้กล้าเสีย ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยทำงาน ที่ต้องใช้ชั้นเชิงในการทำงาน ต้องมีเล่ห์เหลี่ยม ต้องหาวิธีเอาตัวรอดได้ทุกโอกาส จะส่งเสริมงานเป็นอย่างมาก เช่น ผู้บริหาร เซลล์ ธุรกิจนำเข้าส่งออก ดรอปชิป ตัวแทนจำหน่ายสินค้า ธุรกิจเดลิเวอรี่ กระทั่งขายของกินของใช้ของมึนเมาก็ดีค่ะ วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าว ก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถแก้เคล็ดบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการเปิดรับแสงแดดธรรมชาติให้เข้ามาในบ้านได้เสมอ จะเป็นการเพิ่มพลังงานทางบวกและเพิ่มอำนาจบารมีค่ะ ผลรวมบ้านเลขที่เท่ากับเก้า หมายเลขเก้าเป็นเลขที่สื่อถึงอำนาจบารมี คุณงามความดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยประกอบธุรกิจส่วนตัว ทำงานที่ต้องให้ความรู้คำแนะนำกับผู้อื่น งานเกี่ยวกับความเชื่อโชคลาง หรือทำงานกับบริษัทข้ามชาติ ข้องเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษา ใช้ภาษาต่างประเทศ อาทิไกด์ ล่าม นักแปล ค้าขาย จะส่งเสริมความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างมากค่ะ วิธีแก้เคล็ดบ้านเลขที่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้ทำงานในสายงานดังกล่าว ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแก้เคล็ดบ้านเลขที่ให้เหมาะสมกับตนเองได้ โดยการประกอบอาชีพสุจริตค่ะ ทำความสะอาดบ้านเป็นประจำ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านนะคะ ให้ทั้งคุณและโทษค่ะ จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My A B C's with the Y Z. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.